มาครับพี่น้องถึงร้านสั่งเรียบร้อยครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือมออีแดงเส้นเล็กครับเหนียวนุ่มครับ เครื่องเน้นๆพี่น้องมาเด้อสุขุสุขคนครับ แซ่บน้องกันครับพี่น้อง มาครับมาครับสดฮ้อนๆครับ นี่ครับเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับสุขุสุขคนครับผม นี่ หมูเน้นๆครับ ผักเต็มที่ครับพี่น้อง สดฮ้อนๆครับบรรยากาศหนาวๆมาเด้อสุขุสุขคนครับ แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ผู้ใดท่านได้กินข้าว หรือว่า กินหยังก็ได้ก็มาเด้อครับพี่น้องเด้อสุขุสุขคนมาแซ่บๆน้ำกันครับ เส้นเล็กเหนียวนุ่มครับพี่น้อง บรรยากาศร่มตึงๆสดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆแซ่บๆน้ำกันครับ สุขุสุขคนครับพี่น้อง บรรยากาศดีมื้อนี้ สดก๋วยเตี๋ยว